สวัสดีจ้า สวัสดีละบอตากล้องค่ะ
สวัสดีจ้า
ช่องอิสานละเบล๋อเด้อพาลูกๆหลานๆเอื้อยไพ่หลายคนคือคลิปต่อเนื่องป้าจ๋ามาแวบมาอย่าถ่ายไปเด้อทางห้องน้ำยันมันบอกอะนะ มาลูกนี่ป้าจ๋ามาเลี้ยงตา คอถ่ายรูปถ่ายห้อยนี่เด้อให้ลูกเต้ามาเบิ่งครับว่า ป้าจ๋านี่สู้มาหาอาหารลูก เอาอาหารมาสู่ตาบ่ได้บะบ่ได้บางเนาะมาพามากินข้าว
มากินข้าวนะ
ปกติป้าจ๋าก็พามากินข้าวสู้มาหาอาหารพี่ลูกหาอาหาร มาหาอาหารบ่ต้องไปทางไหนปะได้ ป้าจ๋า พามากินกันกินข้าวน้ำตา เพราะว่าทุกเทื่อถ้าป้าจ๋ามากะสิเฮ็ดถึงป้าจ๋าบ่ได้มาพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดตามปกติอะนะถ้าเป็นคนอิสาน กะสิฮู้จักอยู่ดอกว่าเฮ็ดหยังมาเลี้ยงตาซื่อๆบ่ได้บะบ่ได้บางหรือว่าอันนั้นได้ มาหาโชคหาลาภ เพื่อกลับไปฟันดี ก็เลยบ่อันนี้ป้าจ๋าแวะมานานๆเทื่อก็มากินข้าวพาตามากินข้าวมาแล้วแม่มากินข้าวนี่ กินข้าวแล้วแม่กินข้าวน้ำตาอันนี้พาตามากินข้าวกับตา มากินข้าวกับตามาเร็วๆไปกินแล้วแม่บี้ไอร้านแล้วแม่ปีไก่บี้ไอร้านปีไก่ พูน อันน่ะไปพูน มา มาทางนี้นอกว่ามาทางหาแม่ทางพี่ฮะ
พาไปน้องไผ่เจ้าเนี่ย
มาทางนี้ กระซูมเบิ่งอันนี้ป้าจ๋าก็เลยมาหาตามาบอก มาอันนั้น มาบอกมากล่าวตาให้อยู่ดีมีแห้ง
คอยเล่นได้หลายได้400กว่าบาท
ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ค้ำให้คูณให้ลูกหลานค้ำคูณล่ะหาเงินก็ให้ได้เงินได้ทอง ให้คือลูกเต้าแต่ละคนอยู่ดีมีแห้งไปแล้วละมา อยู่ดีมีแห้งสู้คู่สู้คนนี่ล่ะการเว้าการจาก็แบบนี้ล่ะ การเว้าการจาก็แบบนี้ล่ะทรงๆเสียงหน้าก็โอ้ย
เบียร์บ่
บ้านประจาก็แบบนี้ล่ะสไตล์บ้านประจาก็แบบนี้ล่ะ
ยายยังบ่ได้ใส่เบียร์
ยังบ่ได้ใส่อีหล่าก็ซูมไปหาอันนั้น ลูกนี่กับเหลน เพื่อได้มาเลาะป้าจาก็ซ่องคือกัน ป้าจาเคยหมานอยู่ เพื่ออยู่ดีมีแห้งเพื่อนั่นเพื่อนี่ แต่ละคนคือกัน
เออสองละ
แล้ว
กินคือกันแบบนี้เราเด้นี่
ลงไม่ถึงเสือเรามา
เอาแล้วแม่กินนะแม่
กินคือกัน
ฝนตกเอื้อนนะเรามาบอกว่า
แซ่บอัน
ป้าไฟก็ไม่ค่อยบ้าน
เพิ่นบอกโอ้ฝนตก
พอแล้วไหมอันนะคะ
มันเอื้อนเราก็ลงมา
มา จำน้ำเอียงก็
ไปเอา
บ่ ฮะเดี๋ยวบ่จัดแล้วเนาะก็เป็นแบบนี้ก็อยู่แบบนี้แหละเด้อ ก็อยู่แบบนี้ล่ะมากินข้าวบ่ได้บะบ่ได้บางเด้อบ่ได้อันนั้นได้หาให้มาอยู่ดีมีแห้งลูกเต้าไปไกล
แซ่บเมื่อคืนนี้ ตูบ่ได้ขอดอกให้ถึงเลขจังงวดเลย
บ่ได้คอกัน เอานะ
เขาตอนนี้ใบนึงก็ยังเหลืออยู่
คือน้ำเย็นน้ำธรรมดาเนี่ย แก้วกับปวด ป้าจ๋าก็เลยลงมา หาจ๋า
บ่ได้เว้าบ่เว้ากันอันให้เว้าอันว่าสิมาแต่เช้าคือบ่มา
มันเบิดแล้ว
เอ้ย
ป้าจ๋าเว้าก็ขึ้นนี่เด้อช่วงๆเสียงๆนี่ล่ะ
ยัง โทรหาตาเศร้า
เอ้า
ปิดเครื่อง
ก็มาส่อง
กินเด้อข้าวหาจะกินจะคัดเด้อ
ปิดแล้วปิดแต่เมื่อคืนนี่แล้วฝนตก
ป้าจ๋าก็เลยสิมาส่องเพิ่นว่ามัน
ปิดเครื่องเมื่อคืนนี่ฝนตก โอ้ยผมโทรหาอยู่
บ่แม่นว่าเบิ่งเลข <laughs> ป้าจ๋าก็เบิ่งอยู่หั่นล่ะ
โทรหากับปานใดนะ
ว่าไปสิหาว่าตัว
ว่าแบบบ่ได้อัน ขอเลขขอเบอร์เด้อลงวัดนะบ่ได้ต้องการบุญดอกอันถึงเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะว่าเจอ
เด้อสาธุสาธุอยู่ล่ะเต้
นะว่าเจอมา
ป้าจ๋าก็พามาเลาะหน้าป้าจ๋าบ่แม่นหน้าป้าจ๋าแต่หน้าทุกคนนั่นล่ะโดนๆมาก็มาเล่นน้ำตาให้อยู่ดีมีแห้ง ให้มีโชคมีลาภ
มันไปอยู่น้ำด้วย
ไปทำการทำงานก็ให้อัน
บ่
รับ
มีแต่ความสุขความเจริญล่ะ แต่คนอิสานเขาก็สินับถือกันแบบนี้ล่ะจ้ะ พ่อแม่ก็จะอยู่ให้อยู่นา บ่แม่นพ่อแม่นอนให้นอนนาเด้อ <laughs> พ่อแม่อยู่ให้อยู่นา
โลกอิ่มได้
แม่ธรณีพ่อธรณี อันนี้ตาพ่อของป้าจ๋า อยู่นาป้าจ๋าให้มาอยู่นา
ขึ้น
มาอยู่ให้อยู่นาก็ให้เบิ่งเลาะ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 อ้อมแอมอ้อมแอมหลานมาอยู่แถวนี้ เข้ากาว่านปีนี้บ่ได้อันนั้นหัดมีฝนเทื่อเดียวก็ได้น้ำดีอยู่งาม
ยาจะแป้วเรียก
งามดีอยู่ ก็สิให้กันสุกๆเสียงๆมีแต่ลูกแต่หลานมันหลายคน ก็เลยมาเบิ่งป้าจ๋าก็เลยเอาคลิป
ไปนั่งรอวงปานนั้น
ไปฝากเอาคลิปไปฝาก
นั่งรอวง
ตาสมัยเพิ่นมีชีวิตอยู่เพิ่นก็มักน้ำใสๆอยู่เพิ่นมักน้ำใสๆอยู่
เออ เฮ็ดช่วยเขาแม่เถอะ เธอได้ของแถมเขา
ก็เลยเอามาให้เพิ่นกินน้ำ
หลอกผักโบกน้ำขาวแต่บ้านน้องสะพุ่นละ
โอ้ เงินไว้
ภาษาเว้าก็สิแบบนี้ล่ะหัววัวเวีย
เงินยายจุก แล้วมาขายตลาดนัดตลอด
ก็สิให้ไพศาลมาส่องอยู่สิให้อันนั้นมาส่องอยู่
อันนี้โอ้ยายจุก
ยายจังมัดก็ได้สำคัญ
ไอ้ ว่า
ของยายจุก
สำหรับมื้อนี้เด้อป้าจ๋าบ่ได้ถ่ายจนว่าเบิดอันนั้นเด้อ
ขาหักขึ้นมา
สำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าบ่ได้ถ่ายเบิดซูมมาหาปลารถซูมมาหาปะวัน
ให้มาไว้อยู่แล้วไป หักขึ้นมากินนี่กำลังมัด
อันนี้เอ้ยเมื่อคืนนี่บ่ได้ติดอันนั้นติดแล้ว อันนี้พี่นาง
มัดช่วยกัน
อืม
มาแม่มา
เมื่อคืนเนี่ยว่าได้อนากะทีพาเดียวลาไปสำนีแล้วจ้ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ประจานในเด้อสำหรับทีมงานและก็ หมู่เพื่อนๆหลายๆคนที่ให้กำลังแรงใจป้าจ๋าและครอบครัวเด้อมื้อนี้ป้าจ๋ามีธุระมาแล้วก็พอดี มาเป็นหยังจังอยู่ดีๆจังมาคลาดมาบ่
คลาด
กะบ่ได้จ้า
อีสานเขาว่าคลาด
คลาดแปลว่าหยังคือมาแบบส่งหลวงมาแบบด่วนมาแบบอันนั้นนะมาแบบเจ้าของ
ละเบอ
มาแบบอันน่ะ ก็เลยภาษาย่อ
มากินข้าวละเบอ
ภาษาย่อภาษาย่อบ่ได้เฮ็ดคลาดสวดคลาดมาเองดอกเนื่องจาก ป้าจ๋าก็บ่ได้บอกเฮียได้เพิ่นก็สิเบิ่งในคลิปนี่ล่ะ แม่ป้าจ๋าเมื่อยสองมื้อแล้วป้าจ๋าแต่ก็ยังบ่ได้คุยกับเฮียเพิ่นเลยว่ามื้อนี้ป้าจ๋า สินอนค้างอีกมื้อนึงมื้ออื่นป้าจ๋าจังสิกลับ เพราะว่า
แม่ยังไม่พอแล้วกินหยัง
แม่บ่สบายแม่อายุหลายแล้วแล้วก็เกิดอาการ เมื่อยเพลียวูบวูบมานะ อาการวูบอาจสิตื่นเต้นลูกมาก็บ่จัก แต่เพิ่นก็
ลายมือ
เป็นโรคแก่วัยชราพี่นางว่าก็หลายมือเอ้ยว่าหลายมืออ้ายก็โทรไปบอกหลายมือแล้วล่ะว่าแม่เมื่อยแฮงเด้อให้มาคอยเพื่อเราสิมีกำลังใจนะเราถามหา เราถามหา ถามหาลูกหลานว่าง่ายๆถ้า คน อันน่ะก็สิฮู้จักดอกว่าผู้เฒ่าเป็นวัยที่แบบอันนั้นแล้วไม่ใกล้ฟังแล้ว
แม่ก็กินอยู่
ไม่ใกล้ฟังแล้วนะ
มาแล้วเพิ่น
ก็เลยสิเว้าให้ฟังช่วงๆเสียงๆนี่ญาติกันเว้าแบบนี้ล่ะภาษาย่อญาติกันเว้าญาติกันเว้า
สิเอาอันหิ้วมาฝากจัก
บาท
ป้าจ๋าก็เลยสิมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังป้าจ๋าคือมาธุระแล้วธุระของป้าจ๋าอันนี้ส่วนหนึ่งล่ะ ส่วนนี้ล่ะเพราะว่าแม่ป้าจ๋าวูบ แล้วเราแก่แล้วหนนะแก่
มันฮอดแล้วล่ะ
80 90แล้วล่ะ
มากาแฟ
ก็แก่แห้งแก่หลายแล้วก็ เราคอยเราถามหาลูกหลานละหลานเขาพึ่งฝนก็ยังบ่ได้มาดอกไอลี่ก็ยังบ่ได้มาก็บ่แม่นว่าสิว่าให้อัน เว้าให้ เพิ่นอันน่ะเว้าให้อายุยืนนั่นล่ะเว้าให้อายุยืนเว้าถึงฝากถึงพี่ๆน้องๆให้กำลังใจยายนี่เด้อให้มีสุขภาพแข็งแรงคือประจาไปวัดไปว่ามันนั่นล่ะก็นึกถึงเพราะว่าไม่ใกล้ฟังจังใดก็ทุกคนแต่ว่าเฮาก็อยากให้เพิ่นอยู่นานๆ
90แล้ว
อยากให้เพิ่นอยู่นานๆกับป้าจ๋าก็เลยมาคอยเพราะว่าเพิ่นถามหานะ ก็อยากมาแล้วมันก็เป็นช่วงที่โควิดแต่มันจางแน่เลยเด้อป้าจ๋าก็เลยแวะมา
ถามอีก
แวะเข้ามา
ไปซ้าย
ไอ้พวกกินกาแฟเด้อบ่ได้กินเฮิงละฮะแซ่บเด้อสิบอกซะฮะ
นี่ ของมักของมักสมัยพ่อเรายังอยู่
กาแฟเด้อ
นั่นจะชกเป็นซองสมัยนี้เป็นกระป๋องเลย
สมัยนี้ไฮเทคเป็นกระป๋อง
แกบ้ารุ่นกินเลย
เรามัก
อันนี้
แต่พ่อตายอายุยังน้อยอยู่ ก็เลยอยู่ให้อยู่นามาแม่นางระวังเย็กยุบ
ระวังยิงอยู่
เออ พาเดียว
ยังละเบล๋อก็มีแต่เสียงแปลกๆ
ภาษาแปลกๆเด้อ ไผของไผอันนั้นก็สิฮู้จักอยู่ดอก อีสานแท้ อีสานอีหลีครับ แม่นหยังลูก
ข้าวนี่
ฮะ
มาทางพี้
มากินข้าวทางนี้ มันยังหลาย มันยังหลายสำหรับมื้อนี้ เอื้อยก็มาจากแซมนา นามันน้ำท่วม มันก็เลยอันนั้น แซมนา ป้าจ๋าสิลาไปส่ำนี้เด้อ มันรู้สึกว่ามันยาวแล้ว เดี๋ยวหมู่สิรำคาญ มันสิบ่คัก ก็อย่างว่าหั่นละเบล๋อ เพราะว่ากินข้าว <laughs> ชวนมากินข้าวละเบล๋อนี่ ภาษาผู้ไทย ภาษาผู้ไทยเขาก็ว่าแบบนี้ล่ะ สาวญ้อ ภาษาญ้อ ภาษาผู้ไทยก็แบบนี้ล่ะ สำหรับมื้อนี้เด้อ
เอา
ป้าจ๋า
น้ำเด้อค่ะ
แล้วจั่งกิน สำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าสิฝากไว้แค่นี้เด้อ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ขอบคุณเป็นล้านๆเทื่อ สำหรับมื้อนี้
ไป โอ้ยแม่
ไปย่าง สำหรับมื้อนี้เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ ลากันมื้อนี้ ลาแน่เด้อ ลา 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 อีสานละเบล๋อ ป้าวันลาแน่ เนี่ยนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย หั่น บาย
สวัสดีค่ะ